สวัสดีครับรัดคอหมูย่างครับ เบิ้งกังฟูครับ เพิ่นกินไก่แล้วเพิ่นอยู่จังใดครับ ไปพร้อมแล้วไปเบิ้งครับ ครับผม มีตัง นอนครับนาโน่ก็นอนเหลือกังฟูครับ เบิ้งครับ อิ่มแล้วเพิ่นก็สิสำบายครับ นอนพักผ่อนครับ แต่ว่ากังฟูนี่หลับบ่ลงครับ พัดลมคือเก่าครับเปิดให้ครับ เพราะว่า ต้องให้เย็นอยู่ตลอดเวลาครับ นาโน่หลับหลับสบายครับ กังฟูก็ ยังบ่หลับครับ เฝ้าครับเฝ้า ครับเบิ่ง ชีวิตก็หลังกินหลังกินอิ่มแล้วครับหลังกินอิ่มแล้ว มันก็สิพักผ่อนนาโน่นี่อ้วนครับ อีกจักหน่อยครับอีกจัก เพิ่นกำลังสมบูรณ์ก็อีกจัก สามสี่ เดือนครับ คาดว่าสิพร้อมอยู่ กังฟูก็นอนด้วยกันโอ้กังฟูนี่ใหญ่ครับ นาโน่หลับหลับแล้วครับ มีตังก็หลับแล้วคือกัน ครับพักผ่อนครับพักผ่อน ครับเบิ่งเบิ่งครับเบิ่ง เบิ่งเบิ่งนะไอ้นั่นนั่นครับ พักผ่อน ผู้หลับแล้วครับสิหลับแล้ว แต่ว่าอย่ากวนกวนในมื้อตาทันทีเลย ยินเสียงหยังก็บ่ได้ครับเริ่มสิลุกขึ้นมาเบิ่งแล้วก็เห่า ส่งสัญญาณบอก ว่า มีคนมาแล้วเด้อเจ้าของเพิ่นก็สิได้รู้ครับ ตอนนี้เพิ่นอิ่มครับ ไก่ สาม ถาด เกลี้ยงตับ นอน น้ำมีพร้อมครับน้ำเอามาเป็น ถังเลย เครื่องถังอยู่ในกรงก็ต้องมีน้ำอีกครับเพราะว่า ยามเพิ่นหิวยามใดก็ต้องได้ตื่นขึ้นมากินครับ ครับหลับสบายครับ ครับผม เบิ่งครับ ครับ มีตังค์นี่บ่สนโลกแล้วครับ อิ่มแล้วกูหลับอย่างเดียว นาโน่คือกัน ครับ เมื่อวานนี่พอมันอยู่ ก็เลยได้ปล่อยไปกินหญ้า มื้อนี้บ่กล้าปล่อยครับเดี๋ยวลงสาบัดนี้ขึ้นบ่ได้ ย้านลุงรัฐเอาบ่อยู่ครับ หาเพิ่นลงไปเลยบัดนี้ ย้านตกน้ำครับก็เลยบ่กล้าปล่อยครับ เบิ่งนอนสบาย อันนี้หูหูหูเพิ่นไปตัดมาแล้วครับ หูเขาสิสั้นครับ บ่คือแม่แม่นาโนนี่หูยาวครับ เพราะว่าแม่บ่ได้ตัดครับ ก็คือ เดิมๆครับเดิมๆหูแม่นาโนครับ ครับเบิ่งใกล้ๆครับหูเพิ่น หูกังฟูนี่ ตะกี้ก็สิยาวคือกันครับยาวคือแม่เพิ่นไปตัด ตัดออกครับเพื่อว่าหยังติ เสริมความหล่อครับ ครับ นอนบ่สนแล้วครับ นาโนก็บ่สนคือกัน หลับอย่างเดียว ครับผม มาเบิ่งมาเบิ่งมีตังฝั่งนี้ครับ มีตังนี่สิบ่ได้แต่งครับหูก็บ่ได้ตัดครับเดิมๆคือกัน เพราะว่าหน้าเพิ่นนี่สิเป็นหน้า หน้าย่น แต่ว่า ยามหลับบ่เห็นแข้วแต่ว่าคันตื่นขึ้นมานี่แข้วสิออก ครับผมเป็นเรื่องปกติเป็นสายพันธุ์ของเพิ่นครับ พิทบู เบอร์รี่ครับ ครับผม เอฟ ซี เพิ่นก็ถามมาหลายอยู่ว่า ลุงรัฐ เขียนผิดว่าพิทบูล สรุปแล้ว สิเป็นพิทบูลหรือพิทบู ลุงรัฐก็บ่ฮู้ผู้ใดฮู้ตอบคอมเมนต์ให้ลุงรัฐเบิ่งแหน่เด้อครับ ว่า กังฟูนี่เป็นพันธุ์ พิทบูหรือพิทบูล แต่ลุงรัฐเข้าไปเบิ่งใน Google มันเป็นพิทบูล พอพานสระอีทอทหาร บอยไม้สระอูลอลิงครับลุงรัฐก็เอาตามนั้นแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นว่ามันบ่ถูกครับ ลุงรัฐก็บ่ฮู้ว่าตัวใดมันถูกหรือตัวใดมันบ่ถูกครับ ลุงรัฐก็นำเข้าไปแก้ใหม่ว่าให้เป็นพิทบู พิทบูก็คือพ่อพานสระอีทอทหาร แล้วก็บอใบไม้ลอลิงสระอูครับ อันนี้ลุงรัฐบ่ฮู้ครับเพราะว่าลุงรัฐก็จบแค่ป หกเองครับ บ่สามารถ อ่านอังกฤษก็บ่ออกครับ อ่ะผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดฮื้อพี่น้องเฮาผู้ใดฮู้ ก็ซอยคอมเมนต์มาบอกลุงรัฐแหน่ว่ามันเป็นพิษบูหรือพิษบูลกันแน่ครับลุงรัฐก็บ่ฮู้ครับ ลุงรัฐก็ขอขอบคุณล่วงหน้าหลายๆครับ ครับผมพาเบิง อย่าลืมครับ คอมเมนต์มาบอกลุงรัฐเนี่ยว่าเป็นพิษบูหรือพิษบูล ครับผม เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าลุงรัฐว่าพิมพ์ผิด ลุงรัฐก็เอามาจาก Google ครับ เข้าไปเบิ่งค่อยพิมพ์ลงครับ สรุปแล้วบ่ฮู้ว่าถูกหรือผิด ค่อนข้างสิความรู้หน่อยครับ ครับผม เอา คลิปนี้ลุงรัฐพาเบิง กังฟู หลัง กินอิ่มแล้วครับนอนพักผ่อนครับ อันนี้น้ำเพิ่นครับ ข้างในก็ต้องมีน้ำเหมือนกันครับน้ำครับ อ่ะอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาบอกลุงรัฐแนวว่าพิษบูหรือพิษบูล ครับผม เอาคลิปนี้ ลุงรัฐเอาไว้ซ้ำนี้ครับ ครับบรรยากาศครับ ยังบ่เศร้าครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามรัฐด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ